มีป่ะครับ
ยางผมไม่ได้ว่าขายบ้องแม็กทั้งปีค่า
คลิปนี้ผมจะพามาตามหายางให้กับพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วน ยาง275 80 22.5ครับมีแต่กระทะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ลูกเจ้าบานเนี้ยกระทะมิเนียมเนี่ยคือสวยแท้
แปดน็อต ไปหนึ่ง5,500
8 น็อต 5,500 ใบหนึ่ง
10 น็อตลูก6,500
ลูกน็อต10 น็อตลูกหนึ่ง 6,500
ฟังตัวไหน
ขอบคุณครับมากครับพี่นี่แหละครับพี่เก้งนี่แหละ เอาเฮียไปตะมีบ่คันไปจะหาหมองไห้ไปเอาได้บ่ยางนะ
อย่างว่ามีครับอย่างว่ามีเลย
อันนี้หมอกองของอีหยังครับเนี่ย
ไอ้ เมกา500
เอาเมกาซีรีส์500มันเป็นเหล็กกับมีเด้
เล็กครับเล็กรีบร้อยเลย
เอาไปใส่หกล้อได้บ่นี่
ใช่เรื่องครับ
ลูกเจ้าบาทครับเนี่ย
ไปนึงก็7,000 บาทครับ
7,000 บาทนะ น่าเล่นอยู่ ถ้าใส่ได้ไม่ต้องแปลงอะไรก็โอเคอยู่ 7,000 บาทเอง ได้กองเหล็กด้วยครับ เนี่ยแกเอาของแต่งมาขาย เยอะแยะไปหมดของแต่งมีแต่ของงามอยากได้ก็มาซอยอย่างไรเงี้ยเนี่ย ซอยอย่างเกินซอยอย่างเนี่ย
ซอยเก้าครับหน้าศาลเจ้า
หน้าศาลเจ้าครับร้านนี้
ซอยเก้า
ซอยเก้าซอยเก้า
พีมอเตอร์
ยังก่อนครับ
เอพีมอเตอร์ครับผม
SP Motor ครับ มาได้ครับใครอยากได้กระทะสวยๆ ดำๆนี่เฮี้ยแล้วก็คัดให้เขาเป็นเล่นไปแล้ว
คัดให้ครับคัดให้
วันนั้นผมก็มาเสร็จอยู่นี่แหละ2 ลูก โอ้ยไปหาใส่นอเดี๋ยวขับรถหาเลาะดูอีกก่อน เฮียแกไม่ถอดยางให้แกบอกว่าขายไปพร้อมแม็ก ไป หาดูเห็น
นี่เห็นว่ายางงามๆในสองเส้น
ใช่ครับ
ไปที่เจ้าไปหาพันไหนงามๆเลยหกพันเลย
ใส่ใส่ใส่
ยางปี2020
อู้2020เลยนะ
ครับ
5,000พร้อมแม็กเตะ
ห้องแม็ก
5,000พร้อมแม็กนะครับยาง2020ด้วยนะ อู้ ของใหม่เลยตัวนี้
นี่
ใส่ยางนานี่ตัวนี้
ออก20ตัวมันเป็นห้อยซื้อ้
โอ ย
20ครับไม่กิ๊บเลย
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กให้ซะ
ลำหลอกด้วย อย่างนี้เลยครับผม
เปลี่ยนแม็กให้ซะ แต่พอเปลี่ยนแม็กให้
โอ้ยพอได้เราได้เก็บไปเสียรับไปคัดเอา
เห็นปะ
หาย
ถ้าได้ครับ 5,000คู่ละ5,000เด้
ยัดค่าลูกก็หายแล้ว ลูกละ5,000 บาท
ลูกละ5,000 บาทครับ
ยาก็เกินแล้วนะ
หน้าศาลเจ้าครับ ดันหลบอย่างดีเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวผมเอารถหกล้อมาผมจะมาเอาอยู่ 5,000 บาทนี่สวยงามเลยนะครับเนี่ย ผมว่าคนเห็นคลิปนี้ผมว่าไม่เหลือว่ะเขามาเอาก่อนนะ ไม่เหลือหรอก ผมก็อยากได้อยู่ แต่เอารถตู้มาครับ อ่ะไปหาให้ดินด่วนอีก ดินด่วนต้องเลี้ยงต้มไก่แล้วเนาะพี่เก่งเนาะ
ไม่มีหรอกมั้งแต่
ฮะ
แบบนี้ไม่น่ามีแล้ว
เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดเห็นแต่ยางวางอยู่เราค่อยแวะไปถาม ให้พี่ด้วนก่อนครับ ยาง4เส้นครับ275 80ครับ275/80 22.5ครับผม แต่ถ้า 22.5 นะครับ
มีแรปเปอร์ให้เรา
แดดร้อนจัง ร้อนมากเลย เห็นเสื้อเพาเปล่าๆวางอยู่ลองไปถามสิ ลูกหนึ่งก็50,000อ่ะ จับต้องนะ เพาโบกี้ อีสุ สวยเลยครับเบรกแห้งด้วยตัวนี้ ทำไมตัดปีกผีเสื้อมาน้อยจังเลย
เวทีแบบระบบไฮดรอลิก
ว้าย
ระบบไฮดรอลิก
ร้านไหนที่พอจะมีพี่น้อง FC คนไหนถ้ามียาง ให้พี่วุฒิสัก4 เส้นน่ะ บอกแกด้วยสงสารแกแกไม่มีเงิน <laughs> เงินไหล จะประหยัดไปไหนเนี่ยพี่วุฒิแกเอาเงินไปไว้ไหนเนี่ย เงิน YouTube เดือนหนึ่ง 2-3 ล้าน
เฮ้ย
<laughs> ต้องใส่ไฟแกไว้เยอะๆไง
รวยเลย
<laughs> ใครมีอะไรสวยๆก็มาวางเอาไว้หน้าร้านครับเดี๋ยวมอไซค์ก็มาจิกไป ยืมไปขายก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกตั้งเอาไว้ผู้คนที่มาถามซื้ออะไรอยู่ข้างหน้าเขาก็ขับมอไซค์มามีมาปุ๊บแป๊บเดียว กินกำไรไปแล้ว500เท่าไหร่เฮีย 5,500
ไม่ใช่ยาง
ขับมอเตอร์ไซค์มาเอาข้างหลังเท่าไหร่4,500นี่ไงยาง อ๋อ ยางแกงยางเปอร์เซ็นต์นะพี่นะใหม่ๆเลยนะ ยางอะไรพี่นี่
ยางบ้านเราเนี่ยนะ
เอ้า
ที่ดงที่ดินยังติดอยู่
เดี๋ยวพี่ขยับไปไหน
นะ
เนี่ยมันติดกระทะอยู่น่ะเขาขายกันยังไง ไอ้พวกนี้ติดกระทะไหม
มี
มีกระทะหรือเปล่า น่าจะมีลมนะ
ยางบ้านเราเนี่ยนะเขาถอด
เขาถอดใช่ไหม
ทุกแนว
ยางหลวงรถหลวงวะ โอ้มีแปลกๆมาขายเนาะ
แตกด้วยแล้วก็เป็นเหมือนเป็นยางอะไหล่ด้วย
เออโอ้น่าจะเป็นยางอะไรแหละ ดูมันหมุนๆมองๆไงไม่รู้
หลายอย่างมันครับ
นิสสันมีหมดครับนี่
งงเลย ไปมาดีนะ มาแวบ
อันนี้ทางใหม่ เฮ้ย
นี่นี่ไง
คนขายรถให้เรานี่
ถ้าสีขัดเย็นก็ได้มาไม่ได้นะ
เนี่ยผมชอบฮิตาชิคันนี้พี่ขับไปดูให้ผมหน่อย ผมผ่านมานานละเห็นคันนี้นานละ เนี่ยฮิตาชิ120 EX-5 หรือเปล่าคันนี้ สติกเกอร์แบบนี้น่าจะ-5นี่ครับ EX ขายนะครับเนี่ย EX คันนี้สวยมากเลย
FC ก็อยู่ร้านเนี่ยที่เอาน้ำเอาเอ็มมาให้
ไหน อ๋อนี่นะ
ใช่วันที่เรามาเอาหัวอะไรจิก้า
อ๋อ
ที่เอาน้ำเอาอะไรมาให้วันนั้น
ครับ พี่จำได้ผมทำไมจำไม่ได้
นั่นแหละ
นี่ไหมฮิตาชิคันนี้ไหม จำเลยว่ะ
ต้องถามก่อน
คือทันไงแต่
ไหนวะ
เท่าไหร่วะเนี่ย
ต้องไปถาม ของนะเจ้า
มัน 120ไง ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเป็นล้านน่ะ ถ้าจอดอยู่ตรงนี้นะ ล้านแน่นอนนะพี่เนาะ
แล้วจอดท่าเนี้ยนะ
เหมือนรถเตรียมจะขึ้นเทรลเลอร์เลยอ่ะ
จอดโชว์เลย
สวยอยู่นะ มันต้องเป็นสายฮิตาชิจริงๆอันนี้ก็โควัสุครับ โควัสุสายโหดมาตั้ง ฮิตาชิ ดีจริงๆสวยจริงๆ ร้านนั้นทำไมเจ๊งไปแล้วอ่ะ
หืม
แต่ก่อนมีหัวสแตนเลสหัวชุบหัวจีก้าชุบอยู่ร้านนั้นน่ะ ยุบไปแล้ว
อืม
น่าจะไปอยู่เมืองใหม่แล้วมั้ง น่าจะไปอยู่เซียงกงใหม่
ข้ามไปอยู่ทางล็อกนู้นเหรอ
อ๋ออันนั้นคือเซียงกงใหม่แล้วนะ
ใช่
เราขับไปดูรอบนู้นนะพี่ ไม่เคยเห็นว่ะ อันนั้นคือเขาไปรวมตัวกันใหม่
เราก็เคยเข้าไปแล้วไง
ตอนไหน
ตอนที่แจมเดินเข้าห้องน้ำท้ายซอยสุด
นี่นะ
เออ
เราวนๆไปทางนี้ใหม่ FC คนไหนให้เที่ยวน้ำไปให้เรา ถามเขาดูว่ามียางหรือเปล่า ถอดยางรถโฟล์คลิฟต์ไปให้ก่อน ลำบากผมอีกแล้วเด้อพี่ด้วนเด้อนั่นไงยางเต็มอยู่นั่น ลำบากผมอีกแล้ว เราจะวนๆดู เอา
รอให้คันนั้นออกไปก่อน
ฟ้า แสดงว่าร้านใครอยู่ข้างหน้าก็ได้เปรียบนะ ไปขาย เอ๊ะเราเคย เราเคยเข้ามาอยู่ป่าวะ
เฮ้ย
อ๋อที่เรามาทำนี่จิก้าเลียดอยู่นี่ไม่ใช่ร้านเมื่อกี้ร้านนี้ นี่ หัวสูง
เริ่มพูดออกแล้วเหรอคันนี้
นี่ครับ โอ้หัวซีรีส์700ร้านนี้ยัดเต็มที่เลย แม่
หัวนี้ยังอยู่เลย
หัวฟ้า
คนนั้นมันน่าจะหาตัวในกรงแล้วมั้งยาง
เออเขาคงจะวิ่งหาแล้วแหละที่ดินด่วนโทรมาบอกอ่ะ คนโทรศัพท์วิ่งหาของเนาะ รับโทรศัพท์ก็วิ่งหาของอัพช่วงล่างในนี้อีกนะ
เอาไม่ได้แล้วพอลอย
เออ
รถพ่อ ตัดมาเยอะเลยไปดูรถที่
เนี่ยแพ็คประตูแพ็คประตู
เนี่ยรถที่ตัดอ่ะเยอะขนาดนี้
นะประตู
ทั้งประตูทั้งคอนโซลอ่ะรถที่ตัดหัวทิ้งอ่ะใช่ไหม
ตัดเนี่ยมันผุ
ไม่สวยอ่ะ แต่บางคันรถปู่แต่ ข้างในไม่
หัวฮีโน่ตัวเหลืองๆนี่สวยเหรอวะ เนี่ยหัวแคบด้วยนะ หัวกว้างนี่หว่า
ว่า
หัวกว้างถ้าหัวแคบคงไม่เหลือ ญี่ปุ่นมันจะทำหัวโหนกมาทำไมฮะ มันทำมาเพื่ออะไรหัวโหนก ไม่มีที่นอนบนนั้นนะแต่ว่าทำมา ไว้เอาไว้ยืนหรือเปล่า นี่ครับกำลัง ประกอบร่างครับ
อะไร ไม่พี่เหรอ
โอ้มีการเป็นวงเวียนได้อีก นี่ก็กำลังประกอบหัวครับรถเคน เปลี่ยนหัวนี่หัวเก่า ชนมาหรือเปล่าทำไมเปลี่ยนลง
ถูกนะ
เนี่ยรถสี่ประตูเต็มอยู่
เดี๋ยวมีสุกเยอะ
กระบวนการยาง
มาเลยวิ่งเลย
นี่อะเจ๊เอามาเข้าห้องน้ำอยู่นี่อะ ใช่ไหม แมนมาเธอมาของดีวะ
นี่แหละ
พี่เจมปวดเยี่ยวแล้ววิ่งมา แล้วก็ขี้ลากกางเกงนะ
วันนั้น
<laughs> เปิดหน้าไปเขาเนี่ย เปิดออกเลย น้ำเย็นๆครับ
มีไหมเบิร์ด
โอ้เพียบ ร้านซ่อมเกียร์
พี่เข้าเกียร์หนึ่งก็ได้ละพี่แต่เรามาคัดผมขนาดเลยพี่เก่ง
นี่ชินเนาะ
มันก็ไม่ผูนะแต่เขามาเปลี่ยนทำไมฮะ มันบุบหรือเปล่า
ยูโร2
มันเปลี่ยนเป็นหัวเก่านอกครับตัวนี้
อยากซิ่งอยากแต่งมั่งนะ นี่ก็อยู่ดี
อยู่ดีหัวสูง สวยเลยครับตัวนี้
3 เมตรหายากมากเลยเครื่องบอกเลย
ตัวเครื่องอะไรนะ
เครื่อง3 เมตรรถเก๋ง
พ่อใหญ่บักไม้บอก ผลไม้ปั่น คือแฟนก็ทำงานในนี้เมียก็มาขายน้ำปั่นครับ ก็ได้เงินช่วยๆกัน คนมันจะรวยครับ มันต้องช่วยกัน นอนอยู่เฉยๆก็รวยได้นะถ้าถูกหวย โอ้โอ้ฟาดมาใส่นี่เด้อ ฟอร์จูเนอร์นั่นนะ
เหวี่ยงมาขาดพอดีนะ
เออ ตับก็ให้ ของพวกเนี้ยคำตอบง่ายๆเลยถ้าไม่อยากให้มันล้นอยู่ทางเนี้ยพี่รู้ไหมว่าอะไร
ย่อยนะ
อย่าขายแพง
โอ้เสียกันทุกวันเนาะ ไม่เสียกันบ่อยของบางอย่าง
เอ้ เขามาถามกันทุกวันแหละแต่มันอาจจะแพงหรือเปล่า
AS Motor
อุ้ยโฟวินตัวนี้ไหม
หัวนี้ก็ยังอยู่เลย
ช่างโก้ โอ้โหเวียงรถโฟล์คลิฟต์น่ากลัวมากคนนี้ ช่างแต่ละคนเขาก็ จ้างลูกน้องเอาไว้เนาะ
อืม
พอจ้างเอาไว้เขาก็ต้องทำงานทุกอย่างอ่ะเนี่ยล้างเครื่องบ้างนั่นนี่โน่น หางานให้ทำตลอด ก็คือ เป็นการหมุนเวียน
เครื่อง
วัฏจักรหมุนเวียน
เกาหลีเหรอ เครื่องแดง
เครื่องแดวู
เกียงแดวู
เขาเอาไปใส่รถแก๊ส เต็มเลยครับแดวู
มาไม่ไง
เราก็จะออกไป
ไม่ใช่แบบที่เสียเบียร์แกยกลงว่ะ
ใช่ ไอ้นั่นไอ้เต้ย
เนื้อเต้ย
เสียเต้ยดินด่วนกลัวเมีย กลัวเจ๊ใหญ่ใจยังอะเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตปะ โอ้ใจต้องนิ่งเจ๊ใหญ่ใจต้องนิ่งครับ มันนิ่งมึงแบงกกหูเหรอบอกเต้ยมึง ตับเขาให้ ยกมือไหว้เมียหลายครั้งแล้วเต้ย ถ่ายรูปมาให้ผมดูยกไหว้เมีย แต่ไม่กล้าโพส <laughs> เผากัน <laughs> นี่ร้านนี้ก็
โอ้ใหญ่อะไรยนต์พวกกองลงกองลอย ฝาสูบ
ฝาสูบ
ทุกอย่าง
คือมันเป็นศูนย์รวมจริงๆมีทั้งสี มีทั้งเครื่องเจาะเครื่องกลึง ก็คือรถในนี้มันเครื่องตัวไหนพังอะไรก็มาซ่อมอยู่นี่แหละ อยู่ในนี้เลยครบเซ็ต อยู่ดีกำลังล้นตลาดเลย
นี่บริษัทอาชิตะ
ก็เมื่อกี้ก็ใช้
อ๋อในหัวเมื่อวาน ที่ตรงนี้มันอยู่ดีมันเยอะจัง
อยู่ดีเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก หัวมีแต่สวยๆอ่ะ ให้มันเข้ามาเยอะๆเลย มันถึงจะถูก
อยู่ดีเข้ามาหลัง
ใครที่เล่นยูดีอยู่เตรียมซื้อได้เลยนะ
เขาเอาเข้ามาก่อนไงรออะไร
พอมันฮิตมาก็ โอ้ยฝาข้างนะ อันนี้เขาพ่นสีลมดำไหมวะพี่ฝาข้างใช่ไหม หรือว่าเหล็กดิบ
เหล็ก เหล็ก ปั๊มอะเหล็กดำอะ
เหล็กดำหรือว่าเขาพ่นมา
เหล็กดำเลย
เนี่ยดูเลยเงียบเหงาไหมล่ะนั่งเล่นโทรศัพท์กันเนี่ย เฮ้ยรถอะไรวะ เฮ้ยรถเกี่ยว
แต่เกี่ยวน้อย
เฮ้ย DC1
ตรงนี้ หันไม่ด้วย
มีตู้แอร์ไหม
ต้า
เล็กๆน้อยๆเขาก็เก็บรายละเอียดให้เนาะญี่ปุ่นเนาะ
อันนี้สำหรับคนมีไร่สักไร่สองไร่
โอ้ยพี่ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งไร่สองไร่ เมื่อถือเคียวลงไปเกี่ยวเอาก็ได้
เฮ้ยเหนื่อยไหมล่ะ ขับตากแอร์เกี่ยวข้าวไร่สองไร่ก็พอ
เอา โอ้โหถ้าเกิดสายพานมันขาดนะไร่สองไร่ โอ้ ผมว่ามีสัก10 ไร่ก็คุ้มอยู่ตะกี้นี่ ไร่สองไร่ผมว่าถือเคียวลงไปเกี่ยว
มีเหลือไงมีเหลือ โอ้ หมดวิ่งจะหมดทุกซอยแล้ว
โอ้เบาะของอะไรวะเนี่ยของกระบะหรือเปล่า ฟูโซ่ตัวนี้ก็สวย
ตอนแรกมีแต่หัวรถตู้ตอนนี้กลายเป็นหัวรถใหญ่
ไม่หัวซีรีส์700ตัวนี้ สูงกว่าใหญ่กว่าทุกอันเลยอ่ะ อันนี้รถสไลด์มาหรือยัง โอ้ย
ไม่ใช่นี่รอประกอบ
อันนี้เขาก็เอาเลสไทยนะประกอบเข้าไปบ้างเล็กน้อย
ไม่มาเลย
บุญ ช่วย หัวพวกนี้เราประกอบหมดเลยอ่ะ เขาขายเป็นตัวนะครับ ขึ้นแบบเนี้ย
เนี่ยสี่เส้น
นี่ไงพี่ด้วน 4 เส้นเขาเตรียมมาให้พี่แล้ว
เบอร์เดียวเลยอ่ะ
เบอร์เดียวกันหมดครับ275 80 22.5
ต้องบอกของทำเนาะ
เอาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ